สวัสดีค่ะ ในการสำรวจเนื้อหาครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่เอ่อเรียกว่าท้าทายความเชื่อพื้นฐานกันเลยดีกว่าค่ะ ความคิดที่ว่ายิ่งรู้มากยิ่งฉลาด หรือว่าการมีข้อมูลเยอะๆเนี่ยจะนำไปสู่ความเป็นอัจฉริยะจริงหรือเปล่า เนื้อหาที่เราได้มาจากซีรีส์ Money Atlas ค่ะ ตอนกับดักความรู้ปริมาณไม่สร้างอัจฉริยะ เสนอว่าบางทีอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันกระทบกับความเชื่อที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีจริง
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือ ลองมาพิจารณาข้อโต้แย้งนี้กันว่า เอ๊ะ มุมมองที่ต่างออกไปเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรมารองรับบ้าง แล้วมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องความรู้ ความฉลาด หรือแม้แต่ศักยภาพในการสร้างสรรค์ของเราไปได้ยังไงบ้าง มาลองดูกันค่ะ
ๆ ครับผม เพราะการตั้งคำถามกับสิ่งที่ดูเหมือนจะแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยเอ่อบ่อยครั้งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการค้นพบอะไรใหม่ ๆ นะครับ
จริงด้วยค่ะ งั้นเราเริ่มจากจุดที่คุ้นเคยกันก่อนไหมคะ คือในสังคมทั่วไปเนี่ย เรามักจะให้ค่ากับคนที่มีความรู้เยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนที่แบบอ่านหนังสือเยอะๆ จำข้อมูลได้แม่น
ค่ะ สอบได้คะแนนดี มีปริญญาหลายใบอะไรแบบนี้ ดูเป็นภาพจำของคนเก่งหรืออัจฉริยะที่เราเห็นกันบ่อยๆ นะคะ
ๆ นั่นคือบรรทัดฐานที่สังคมส่วนใหญ่วางไว้เลยครับ แต่จุดนี้เองที่เนื้อหาเขาเริ่มชวนให้เราคิดต่างออกไป ข้อเสนอหลักที่น่าสนใจมากคือ การสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวเนี่ยเอ่ออาจจะไม่ได้สร้างอัจฉริยะขึ้นมาเสมอไป มันอาจจะสร้างได้แค่สิ่งที่เราอาจจะเรียกว่า คลังเก็บข้อมูลที่เดินได้นะครับ
อืม คลังเก็บข้อมูลที่เดินได้
ครับ คือคนที่รู้เยอะมาก แต่ความสามารถในการรู้เยอะเฉยๆเนี่ย มันอาจจะต่างกันพอสมควรกับคุณสมบัติของอัจฉริยะจริง ๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้
คำนี้เห็นภาพชัดเลยนะคะ คลังเก็บข้อมูลที่เดินได้ ฟังดูเหมือนรู้เยอะแต่ เหมือนขาดอะไรบางอย่างไป แล้วพอแย้แบบนี้เขามีตัวอย่างไหมคะ ที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าคนที่ไม่จำเป็นต้องรู้เยอะที่สุดก็ได้ แต่กลับสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
ในเนื้อหามีตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับ อย่างกรณีของ Steve Jobs คือเขาไม่ได้ถูกมองเป็นวิศวกรที่เก่งที่สุดใน Apple ด้วยซ้ำ แต่เขามีความสามารถพิเศษในการมองเห็นความเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างศิลปะกับเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปเลย
อ๋อ การเชื่อมโยง
ครับ จนนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่แบบพลิกโลกอย่าง iPhone ขึ้นมาได้ หรืออีกคนก็ Elon Musk ซึ่งแน่นอนเขามีความรู้ทางเทคนิคนะครับ แต่จุดแข็งจริง ๆ ของเขาอาจจะไม่ใช่ความรู้ฟิสิกส์ที่ลึกที่สุด แต่เป็นการเชื่อมโยงองค์ประกอบที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย อย่างเรื่องอวกาศ การเงิน เทคโนโลยี เอามาไว้ด้วยกันจนกลายเป็น SpaceX หรือ Tesla
ฟังดูแล้วจุดเด่นของพวกเขาก็ไม่ใช่ปริมาณความรู้ในสาขาใดสาขาหนึ่งไปเป๊ะนะคะ แต่เป็นการเชื่อมโยงความรู้จากต่างสาขาหรือการมองเห็นเอ่อ pattern หรือรูปแบบที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ครับ
ซึ่งมันต่างจากภาพนักเรียนที่ท่องจำเก่งมากๆ แต่พอเจอโจทย์ที่ไม่เคยเห็น ก็อาจจะไปต่อไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นคือการสังเคราะห์หรือการนำองค์ประกอบต่างๆ มาผสมผสานกันในรูปแบบใหม่ ซึ่งเนื้อหาก็มีคำอุปมาที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เขาเปรียบเทียบว่า ความรู้ที่เราสะสมเนี่ย มันเหมือนกับวัตถุดิบกองใหญ่
อืม เหมือนวัตถุดิบทำอาหาร
ๆ ประมาณนั้นครับ การมีวัตถุดิบดีๆ เยอะๆ วางอยู่ตรงหน้า ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดเป็นอาหารจานพิเศษขึ้นมาได้เอง
อ๋อ ต้องมีคนปรุงหรือมีสูตรด้วยสินะคะ
ถูกต้องครับ อัจฉริยภาพในมุมมองนี้ก็เปรียบเหมือนสูตรอาหาร หรือกระบวนการที่จะนำวัตถุดิบเหล่านั้น มาปรุงแต่ง มาผสมผสาน ในสัดส่วน ในวิธีการที่ไม่เหมือนใคร จนเกิดเป็นรสชาติใหม่ หรือสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน
เข้าใจเลยค่ะ
ดังนั้น ถ้ามองภาพรวม มันคือการบอกว่า คุณค่าอาจไม่ได้อยู่ที่การมีวัตถุดิบหรือความรู้เยอะที่สุด แต่อยู่ที่ความสามารถในการประยุกต์ใช้ และสังเคราะห์วัตถุดิบเหล่านั้น ให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งต่างหาก
เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้ก็หมายความว่า นิยามของอัจฉริยะตามแนวคิดที่เนื้อหานี้เสนอ ก็เปลี่ยนไปด้วยสิคะ ไม่ใช่คนที่พยายามจะรู้ทุกอย่าง แต่กลายเป็นคนที่สามารถแยกแยะได้ว่า ความรู้อะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็นต้องยึดติด และที่สำคัญคือ มีความกล้าที่จะลองเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ในแบบที่คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่า เอ๊ะมันเกี่ยวกันได้ยังไง
ครับ ประเด็นเรื่องการเชื่อมโยงสิ่งที่ดูไม่เกี่ยวกันเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจมาก แล้วอะไรล่ะ คือพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความสามารถนี้ เนื้อหาเขาได้อ้างอิงถึงคำพูดที่โด่งดังมากของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับที่ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
อ๋อ imagination is more important than knowledge.
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีมาก
พอพูดถึงไอน์สไตน์นี่ก็น่าสนใจนะคะ ปกติเราจะนึกถึงภาพนักวิทยาศาสตร์ที่แบบเต็มไปด้วยความรู้เหตุผลมากๆ แต่เขากลับให้น้ำหนักกับจินตนาการขนาดนั้น มันดูเหมือนจะสวนทางกันนิดๆไหมคะ
เป็นจุดที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ ไอน์สไตน์อธิบายต่อด้วยนะครับว่า เพราะความรู้นั้นมีจำกัด แต่จินตนาการครอบคลุมโลกทั้งใบ
อืม ความรู้มีจำกัด
ครับ For knowledge is limited, whereas imagination embraces the entire world.
นี่คือการชี้ให้เห็นว่าแม้ความรู้จะเป็นรากฐานสำคัญนะ แต่มันก็มีขอบเขตของมันอยู่ณปัจจุบัน ขณะที่จินตนาการคือสิ่งที่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ พาเราข้ามพ้นข้อจำกัดของสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว
เหมือนเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ มองเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดจริง
ถูกต้องครับ มันคือเครื่องมือในการสร้างสรรค์จริง ๆ
การให้น้ำหนักกับจินตนาการ การสังเคราะห์แบบนี้ ก็เลยทำให้เนื้อหาเขาอดเป็นห่วงไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่าถ้าสังคมเรายังคงให้คุณค่ากับการสะสมความรู้เพียวๆอย่างเดียวเนี่ย มันจะส่งผลกระทบยังไง
ใช่ครับ มีการตั้งข้อสังเกตที่น่ากังวลเหมือนกันว่า ถ้าวัฒนธรรมเรายังคงยกย่องแต่ปริมาณความรู้เป็นหลักเนี่ย เราอาจจะกำลังส่งเสริมให้เกิดคนประเภท เอ่อ ห้องสมุดมีชีวิต หรือบรรณารักษ์จำนวนมาก
อืม ห้องสมุดมีชีวิต
ครับ คือมีความรู้ที่จัดเก็บไว้อย่างดีเลย แต่แต่ขาดทักษะหรือความกล้าที่จะนำความรู้นั้นมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ เหมือนกับว่าเราเก่งในการดูแลรักษาหนังสือเก่า แต่เราอาจจะไม่ได้สร้างนักเขียนที่จะมาเขียนหนังสือเล่มใหม่ ๆ ที่โลกต้องการนะครับ
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคนี้ยุคที่ข้อมูลมันแบบท่วมท้นมาก การเข้าถึงความรู้ดูเหมือนจะง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แค่คลิกก็ได้ข้อมูลมาแล้ว
ถูกต้องเลยครับ และนี่คือจุดที่เนื้อหาเชื่อมโยงแนวคิดนี้เข้ากับบริบทปัจจุบันได้เฉียบคมมาก มีคำเตือนที่สำคัญว่า ในยุคข้อมูลท่วมท้น หรือ information overload เนี่ย การที่เรายังยึดติดอยู่กับการสะสมความรู้แบบเดิมๆ หรือการแบกรับสิ่งที่เรียกว่าภาระจากอดีต
ภาระจากอดีตหมายถึงยังไงคะ
ก็คือความรู้เก่า รูปแบบความคิดเก่าๆ นะครับ การยึดติดกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไป อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ขัดขวางการมองเห็น หรือการสร้างรูปแบบหรือแพทเทิร์นใหม่ๆ ซึ่งรูปแบบใหม่ๆ เหล่านี้มันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอนาคตนะครับ
โห หมายความว่าคนที่เคยรู้เยอะที่สุดในเรื่องของเมื่อวาน อาจจะไม่ใช่คนที่จะได้เปรียบที่สุดในวันพรุ่งนี้เหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะความรู้เดิมๆ หรือวิธีการเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลเนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้ว หรือบางทีอาจจะกลายเป็นอุปสรรคในการปรับตัว การสร้างสรรค์ในโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก
อืม
คนที่ยึดติดกับสิ่งที่ฉันรู้มากเกินไป อาจจะปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่อยู่นอกกรอบความรู้เดิมของตัวเองไปเลย สุดท้ายอาจจะกลายเป็นคนที่รู้เยอะ แต่ล้าสมัยเร็วที่สุดก็ได้นะครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนความรู้ที่เคยเป็นสินทรัพย์ อาจจะกลายเป็นหนี้สินได้เลย ถ้าเราใช้มันไม่ถูกวิธี แล้วถ้าการวัดผลแบบเดิมที่เน้นปริมาณความรู้ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้ว แล้วเราควรจะมองเรื่องนี้ใหม่ยังไงดีคะ เนื้อหาเขาได้เสนอแนะแนวทางอื่นไว้บ้างไหมคะ
ครับ เนื้อหาเสนอว่าบางทีมาตรวัดที่แท้จริงของศักยภาพ หรือความอัจฉริยะในยุคนี้อาจจะต้องเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่การถามว่า คนคนนี้รู้มากแค่ไหน แต่อาจจะต้องถามว่า คนคนนี้นำความรู้ที่มีอยู่ไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ เน้นที่การกระทำการนำไปใช้
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัส จากปริมาณความรู้ไปสู่วิธีการที่นำความรู้นั้น ไปประยุกต์ใช้ ไปสังเคราะห์ ไปเชื่อมโยง เพื่อสร้างคุณค่าใหม่ สร้างความเข้าใจใหม่ หรือแม้กระทั่งเขียนความจริงชุดใหม่ขึ้นมาให้กับโลกเลยก็ได้
สรุปได้ว่าการสำรวจเนื้อหาในวันนี้ ชวนให้เราปรับเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นไปที่การมีความรู้เยอะๆ ให้กลายเป็นการใช้ความรู้ที่มีอยู่อย่างสร้างสรรค์อย่างชาญฉลาดแทน
แคน
ค่ะ การสังเคราะห์ การเชื่อมโยง การประยุกต์ใช้ กลายเป็นทักษะที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าการท่องจำไปแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากการเป็นแค่ผู้เก็บเกี่ยวความรู้ ไปสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยความรู้ ซึ่งก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่เนื้อหาทิ้งไว้อย่างทรงพลังมากครับ ชวนให้เรากลับไปคิดต่อ ไม่ใช่แค่ถามตัวเองว่า ฉันรู้อะไรบ้าง แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นคือ ความรู้ที่ฉันมีอยู่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกนำไปใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่โลกนี้ยังไม่เคยรู้จัก หรือยังไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่
โอ้โห
นี่อาจจะเป็นคำถามที่กำหนดทิศทางแล้วก็คุณค่าที่แท้จริง ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้เลยนะครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้แบบกระตุ้นความคิดมากๆเลยค่ะทำให้เราต้องกลับมาทบทวนเป้าหมายของการเรียนรู้และการใช้ความรู้ของเรากันใหม่เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการสนทนาที่เจาะลึกแล้วก็เปิดมุมมองมากๆในวันนี้ หวังว่าประเด็นต่างๆ ที่เราได้คุยกันจากเนื้อหาชิ้นนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิดใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ